เรื่องการส่งกลับชาวอุยกูร์เนี่ยดูเหมือนจะเป็นจุดตายของรัฐบาลไทยมา2รอบแล้วนะคะเป็นเหตุให้เราถูกโจมตีอย่างหนักเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์สิทธิมนุษยชนและการปฏิบัติตามพันธกรณีที่มีต่อนานาชาติด้วยในกรณีให้การคุ้มครองคนที่เรียกร้องขอความปลอดภัยในการที่จะขอย้ายไปอยู่ประเทศอื่นด้วยนะคะแล้วการส่งกลับครั้งนี้เนี่ยรัฐบาลอาจจะยืนยันบอกว่าทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่มันเป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนด้วยหรือไม่โดยเฉพาะเมื่อมีข้อมูลแตกต่างกันเกี่ยวกับเรื่องของการขอไปประเทศที่3ระหว่างรัฐบาลบอกว่าไม่มีใครตอบรับกับกลุ่มที่เขาดูแลอยู่เขาก็บอกว่ามีคนที่ตอบรับแล้วแต่ยังไม่ได้มีการส่งตัวไปทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันส่งผลกระทบอย่างไรบ้างพูดคุยเพิ่มเติมกับคุณสุณัย ผาสุขที่ปรึกษา Human Rights Watch ประเทศไทยถึงกรณีที่เกิดขึ้นคุณสุณัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสุนัยในครั้งนี้เนี่ยทางรัฐบาลก็พยายามยืนยันแหละว่าทำตามกฎหมายทุกอย่างแต่มันก็คงจะไม่ได้สะท้อนมาถึงมุมมองของต่างชาติสักเท่าไหร่เสียงประณามมาจากทุกทิศทุกทางครั้งนี้เนี่ยเราจะกู่กลับไหมคะในเรื่องของการให้ความร่วมมือกับสิทธิมนุษยชนนะคะ
อืม
คือความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วนะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไทยส่งตัวเป็นการบังคับส่งตัวนะฮะ
ค่ะ
ในทางสิทธิมนุษยชนเนี่ยเราเรียกว่าเป็นการบังคับส่งตัวเพราะว่าพิสูจน์ไม่ได้ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเขาสมัครใจอย่างแท้จริงที่รัฐบาลอ้างในการแถลงข่าวเมื่อวานเนี่ยคำถามก็ต้องย้อนกลับไปว่าถ้าอุยกูร์เขาสมัครใจจริงๆทำไมเมื่อไม่นานก่อนหน้านี้เนี่ยถึงต้องประท้วงอดอาหารนานถึง19วันเพราะกลัวว่าเอกสารที่เจ้าหน้าที่ไทยเอาไปเขาเซ็นเนี่ยจะถูกเอามาใช้มัดคอเขาให้ยอมรับว่าเขาอยากจะกลับจีนแล้วมันที่สุดสิ่งที่เขากลัวมันก็เป็นจริงๆว่าการแถลงข่าวเมื่อวานก็ออกไปยอมรับว่าเอกสารที่ไทยให้เซ็นเนี่ยเป็นเอกสารที่เอามาใช้ในการที่มัดตัวอุยกูร์ให้กลับประเทศอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตข้อที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ
การส่งก่อนหน้านี้เนี่ยในยุคคสช.เกิดขึ้นมาแล้วก็100 กว่าคนแต่สภาพมันยิ่งเลวร้ายหนักกว่าการส่งตัวครั้งนี้คือสมัยคสช.เนี่ยเปิดทางให้จีนเอาเครื่องบินมาลงที่สนามบิน
อืม
ในตรงบน6นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาถุงดำคลุมหัวอุยกูร์หนึ่งต่อเราเจ้าหน้าที่จีนประกบ1 ต่อ 1เลยหนักถึงขนาดนั้นรอบนี้เนี่ยก็
อืม เหมือนงุบงุบงิบงิบทำนะคะ
แย่ ลงมาลองลงมาหน่อยแต่ก็ยังแย่อยู่ก็คือเอารถขนในตอนตี
อืม
2 กว่าแล้วก็ติดเทปดำรอบคันเลยทำไมต้องทำอะไรลึกลับคือถ้าโปร่งใสตรงไปตรงมาบอกว่าทำตามกฎหมายเนี่ยทำไมต้องปิดลับขนาดนั้น
อืม
ค่ะ
อืม
เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลแล้วก็ ซึ่งไปรับปากรับคำตัวรองนายกเองก็ให้สัมภาษณ์ออกสื่อเจ้าหน้าที่รัฐบาลไทยก็มาให้ปากคำกับวุฒิสภากับสภาผู้แทนว่าจะอย่างไรก็ไม่ส่งกลับรับปากกับองค์กรสิทธิมนุษยชนกับทูตทูตกับ UN แล้วอยู่ๆพลิกเกมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ค่ะคุณสุนัยคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยพอจะมองถึงเหตุผลสาเหตุที่ไทยนั้นไปยอมรับข้อเสนอทางการจีนอะไรที่จีนนั้นเสนอมาเพื่อที่จะให้ส่งชาวอุยกูร์นั้นกลับจีนนะคะ
ผมมองว่านี่มันไม่เป็นมันไม่มีอะไรที่จะแลกเปลี่ยนว่าไทยไม่มีอะไรจะได้เลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือเป็นการทุบโต๊ะสั่งโดยจีนคือจีนแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นลูกพี่ในภูมิภาคในทางการเมืองระหว่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ในเอเชียจริงๆคือสั่งได้ซ้ายหันขวาหันแล้วที่ผ่านมาเนี่ยในกรณีอุยกูร์ไทยก็พยายามการพูดแบบไทยนะครับก็บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นกับทุกฝ่ายว่าส่งตัวไปให้ตุรกีผู้หญิงและเด็กเนี่ยแล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะ
จีนก็โวยวายโกรธเบรกไม่ให้ไทยส่งตัวเพิ่มเติมไปอีก
อืม
พอส่งตัวกลับให้จีนไทยก็โดนประณามไทยก็เลยใช้วิธีงั้นไม่ส่งตัวให้ใครเลยขังในที่ตม.ไปเรื่อยๆไทยก็ใช้วิธีแบบนี้มา11
ค่ะ
ปีนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าพอตอนนี้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นถึงไว้เนื้อเชื่อใจกับ
อืม
การที่จีนรับปากรับคำโดยที่ไม่มีหลักฐานประกอบอะไรยืนยันชัดเจนเลยคือสภาพใน
ค่ะ
มณฑลซินเจียงที่คนอุยกูร์อยู่เนี่ยนะครับการเก็บข้อมูลของสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนของ UN เนี่ยเรียกว่ามีเข้าข่ายการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงถึงขั้นอาชญากรรมต่อมนุษยชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยควรจะเรียกร้องหลักฐานคำรับรองที่มันหนักแน่นกว่าคำสัญญาปากเปล่าอะครับพูด
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ง่ายๆนะฮะคือตอนนี้เนี่ยการที่ไทยตัดสินใจส่งอุยกูร์ไปให้จีน
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับสัญญาปากเปล่าล้วนๆเลยแล้วใครเสียหายประเทศ
อืม
เออ
เสียหายถูกประณามผลกระทบด้านอื่นๆจะตามมามีอีกหรือเปล่าก็ยังไม่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แน่ใจแต่แค่นี้แต่ความเสียหายมันเกิดเพราะ เราไปเชื่อสัญญาปากเปล่าของจีนเนี่ยครับแล้วก็เมื่อวานการแถลงข่าวก็ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่แค่สัญญากันในระดับเจ้าหน้าที่ปฏิบัตินะแต่ไปถึงระดับนายกรัฐมนตรีของไทยตอนที่ไปเยือนกรุงปักกิ่งก็มีการพูดเรื่องนี้แสดงว่ารับรู้ถึงระดับสูงสุดของรัฐบาลเลย
อืม ค่ะ
อืมค่ะ
คุณสุนัยมีเหตุผลอะไรที่จีนต้องการได้ตัวกลุ่มชาวอุยกูร์กลับไปทั้งๆที่ก็แค่40กว่าคนน่ะทำไมถึงต้องมีความพยายามที่จะกดดันเพื่อนำกลับไปมากขนาดนี้แล้วการที่เรายอมเนี่ยเราจะแก้เกมยังไงให้มันดูดีขึ้นในสายตาชาวโลกได้บ้างนะคะ
คืออย่างนี้ครับต้องเรียนว่าจีนเนี่ยต้องการจะปกปิดว่า มันมีปัญหาร้ายแรงในซินเจียงทำให้คนอยู่ในซินเจียงไม่ได้นะครับคือคนอุยกูร์อยู่ไม่ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นจีนจะติดตามไล่ล่าคนซินเจียงที่หลบลี้หนีภัยออกนอกประเทศมาโดยตลอดการที่คนอุยกูร์เนี่ยออกนอกประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะครับถือว่าเป็นความผิดอาญานะครับ
อืม
มีคุณพ่อเพื่อนผมเนี่ยเขาเป็นคนซินเจียง
ค่ะ
ถูกจับกลับไปเนี่ยติดคุก16 ปีนะครับ
โอ้
นี่คือปัญญาชนนะระดับปัญญาชนเนี่ย พอจีนเอาตัวกลับไปได้เนี่ยขังคุก16 ปีเลย
อืม
แล้วก็กลุ่มที่ไทยส่งกลับไปในยุคคสช.เนี่ยสถานทูตจีนในกรุงเทพก็ออกแถลงการยอมรับเองว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเมื่อคสช.ส่งกลับไปแล้วเนี่ยถึงจีนก็ถูกดำเนินคดีทั้งสิ้นแล้วรอบนี้เราจะเชื่อใจได้อย่างไรว่าที่เราส่งไปให้เนี่ยจะไม่ถูกดำเนินคดีเพราะว่าเมื่อวานนะครับทั้งวันเลยสื่อทางการจีนเนี่ยเรียกคนที่40
ค่ะ ค่ะ
คนที่ถูกส่งตัวกลับไปเนี่ยว่าอาชญากร
อืม
เนี่ยนี่เป็นข้อสังเกตเลยนะครับเพราะฉะนั้น
อา ค่ะ
อืม
สิ่งที่ไทยต้องทำเนี่ยกลายเป็นเอาภาระมาผูกคอเลยเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็คือ เนื่องจากไทยเป็นผู้ส่งกลับโดยตั้งอยู่บนคำสัญญาของฝ่ายจีนว่าไม่เป็นไรหรอกหน้าอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเป็นภาระของไทยครับที่จะต้องไปติดตามอ่ะมันไม่ใช่เรื่องเลยแต่ก็เป็นเรื่องขึ้นมาแล้วก็คือว่าอย่างเมื่อวานเราเห็นเลขาสมช.
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ขึ้นเครื่องบินไปพร้อมกับคนอุยกูร์ที่ไปถึงซินเจียงนะครับแล้วอีกสัปดาห์หนึ่งเนี่ยรัฐมนตรียุติธรรมคุณทวีสอดส่องเนี่ยก็จะเดินทางไปจีนแล้วหลังจากนั้นต่อไปก็คงเป็นภาระของเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยในจีน
ค่ะ อืม
ที่ต้องคอยติดตามสอดส่องว่าคนอุยกูร์ที่เราส่งกลับไปให้จีนรอบนี้40คนเนี่ย
ค่ะ
เป็นตายร้ายดียังไงจีนทำตามสัญญาจะรักษาคำพูดไหมว่าไม่ดำเนินคดีกับเขาจะให้เขากลับไปเจอหน้าครอบครัวได้หรือแม้แต่ประเด็นเรื่องการเจอหน้าครอบครัวนี่ก็เป็นคำถามใหญ่นะครับเพราะคนเหล่านี้ตอนหนีมาที่อพยพเข้ามาในไทยเนี่ยเขามากันทั้งครอบครัวแล้วก็ลูกเมียที่เป็นผู้หญิงและเด็กเนี่ยได้รับอนุญาตให้เดินทางไปยังตุรกีได้แต่คนเหล่านี้เนี่ยถูกเบรกไม่ให้เดินทางไปตุรกีก็ติดค้างอยู่ได้เป็นครอบครัวจริงๆเขาเนี่ยอยู่ที่ตุรกีหมดแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่อยู่ที่ซินเกียงที่เมื่อวานถ่ายรูปถ่ายเรื่องอะไรออกมาเนี่ยมันเป็นการ
อืม
เซตอัป
สร้างภาพนะเป็นเหมือนการเล่นละครนะครับว่าเป็นครอบครัวชั้นห่างออกไป
ค่ะ อืม
ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายแต่ว่าไม่ใช่ลูกเมียของเขาพวกคนเหล่านั้นเนี่ยไปที่ตุรกีกันหมดแล้วครับ
ค่ะ ค่ะแล้วการทำของเราเนี่ยมันละเมิดพันธกรณีเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนในการให้การดูแลรับรองความปลอดภัยยังไงบ้างคะคุณสุนัย
ค่ะ
คือต้องมองบริบทอย่างนี้ฮะว่าที่จีนสัญญาเนี่ยสัญญาเป็นเรื่องเฉพาะหน้า
ค่ะ
ว่าเฉพาะกลุ่มนี้นะจะไม่ดำเนินคดีแต่ว่าไม่ได้พูดถึงสภาพความเป็นอยู่หรือการปฏิบัติต่อคนอุยกูร์ในซินเจียงซึ่งยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากสิ่งที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชน UN เนี่ยเรียกว่าเป็นการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติเลยเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆบริบทหรือสภาพแวดล้อมของซินเจียงทั้งแคว้นเนี่ยยังไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรงถึงขั้นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติเลย
อืม ค่ะ
เราก็เนี่ยก็เลยเป็นความเสี่ยงนะเวลาพิจารณาความเสี่ยงว่าเขาจะกลับไปเผชิญอันตรายหรือไม่เนี่ยมันต้องดูทั้งในระดับใกล้และระดับไกลระดับใกล้เนี่ยจีนสัญญาแต่ระดับไกลเรื่องของบริบทโดยรวมของรัฐเนี่ยจีนไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้รับปากรับคำว่าจะปฏิบัติต่อคนอุยกูร์ให้ดีขึ้นเลยครับมันก็เลยถูกวิจารณ์ไทยก็เลยถูกวิจารณ์มันก็เลยทำให้ไทยถูกวิจารณ์ว่า
ค่ะ ค่ะ
ละเมิดพันธกรณีเรื่องของการไม่ส่งบุคคลกลับไปเผชิญอันตรายถ้าสังเกตข้อวิจารณ์จากนานาชาติหรือจากองค์กรสิทธิมนุษยชนจาก
ค่ะ
UN ก็ดีนะพูดตรงกันหมดเลย
ค่ะ
ว่าสิ่งที่ไทยละเมิดหนักที่สุดก็คือหลักการไม่ส่งบุคคลกลับไปเผชิญอันตรายครับ
ค่ะนี่เป็นเรื่องที่เราจะต้องดูแลอย่างจริงจังด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะคุณสุนัยผาสุขค่ะ
ฮะ ยินดีครับขอบคุณครับ
ที่ปรึกษา Human Rights Watch ประเทศไทยนะคะ